คนอยู่ข้างนอกครับ
นี้ผมอยู่ในห้องแอร์ ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ด้านหลังของ สมาชิกที่มาสอบในวันนี้สอบระดับหนึ่งของ การซ่อมบำรุงรักษารถยนต์นะครับ
ที่ที่มงคลอยู่ข้างนอกครับ
นี่คือเป็นเคสที่ยากที่สุดในกระบวนการการสอบ
เซ็น เซ็นของที่ที่มงคล
นี่ก็คือสอบ mechanic นะครับ
ไม่เป็นไร
ด้านหลังนั้นอาจารย์โต้งกำลังเตรียมข้อมูลเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับสมาชิกของเราว่า
ลูกศิษย์ผมเองลูกศิษย์ ครับนี่ฮะ เขียนแล้ว
จะทดสอบ แบบไหนให้ได้คะแนนอย่างมากนะครับ
เซ็นยังเซ็นยัง เดี๋ยวผมไปติดให้เลย
ขวามือผมแนะนำครูฝึกสอนอีกท่านหนึ่งครับสวัสดีครับอาจารย์วีครับ
ถ้าตรงแล้ว เพราะผมเน็บไว้หมดแล้วครับไม่เป็นไรนะฮะ
ผมครับ ครับผมวิรวัฒน์กิจเรืองใจครับอาจารย์วีนะครับ อ่าก็ได้พานำทีมอาจารย์ช่างหลายๆท่านนะครับจากหลายๆจังหวัด
ครับ
ทั่วประเทศนะเข้ามา
ไม่เป็นไรอาจารย์ติดไปแล้วไม่เป็นไรครับ อาจารย์กลัวลืม
สอบ ทดสอบฝีมือที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสุพรรณบุรีครับ
วันนี้เราจะทดสอบเกี่ยวกับ ซ่อมเครื่องยนต์นะครับไม่บำรุงรักษานะ
ครับครับตัวนี้
เป็น
เสร็จไหมครับ
อ่าสิบสถานีครับ การซ่อมบำรุง
เสร็จนี่ไงเสร็จแล้ว
ซ่อมรถยนต์สิบสถานีนะฮะจะ
ไอ้นี่ เสียหายแล้ว
ถ้าเป็น
ไม่เป็นไร
บำรุงรักษาแค่ห้าสถานีครับตัวนี้คือสิบสถานีครับ
ไม่เป็นไรลูกศิษย์อาจารย์เอง โอเคครับเชิญนั่งเลยครับ
คือยากที่สุดแล้วนะ
ยากที่สุดแล้วครับ
ตรงนี้ผ่านก็
เชิญนั่งเลยครับ
ก็ครับ
ก็ผ่านเลย
ก็ต่อไปก็จะมีเป็น
ระดับสอง
ครับ
ระดับสองก็เป็นไฟฟ้ารถยนต์นะครับอันนี้จะครอบคลุมเยอะมากกว่าเดิมครับ
ต้องต้องขั้นตอนต่อไป
ใช่ครับขั้นตอนต่อไปครับ
เดี๋ยวเรามาฟังอาจารย์โต้งนะครับตอนนี้กำลัง คัดหมายเลขประจำตัวของสมาชิกแต่ละท่านอยู่นะครับเชิญกล้องตามมานี้ด้วยครับ อาจารย์โต้งตอนนี้ทำอะไรครับเนี่ย
ครับบัตรตัวนี้ครับเราจะไปคีย์เข้าระบบนะครับว่าทุกท่านนะครับที่มาสอบเนี่ยได้ผ่านแล้วมันจะลิงก์กับที่กรมเลยครับรหัสนะครับโดยที่อ่านตามคีย์การ์ดนี่ครับ เลยเสียบเข้า นะครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะคืนให้แล้วครับเราจะคืนให้กับ ช่างทุกท่านแหละนะครับตอนนี้
ถ้าอย่างนี้ความลับก็อยู่ในมืออาจารย์โต้งคนเดียวเลยตอนนี้
ครับอยู่ในนี้หมดเลยครับข้อมูลนะครับ ข้อมูลของทุกคนอยู่ในนี้หมดแล้วครับเราได้ลิงก์เข้าระบบหมดแล้วครับ
ช่วงต่อไปครับจะเป็นการออกภาคสนามติวโดยครูหนึ่งนายพีรพันธ์ประเสริฐวงศ์
เฉลยอยู่แล้ว
นะ
ซึ่งในตัวรีเลย์เนี่ยมันจะมีทั้งขดลวดแล้วก็หน้า contact
ถูกต้อง ถ้าด้านนี้แค่อนิวตันนะครับอนิวตัน
หน้า contact ก็จะแล้วแต่ประเภทว่าจะต่อกันอยู่ไหม
เราก็จะดูว่า ตรงนี้นะครับ
หรือจะเป็นแบบสองทางไหม
ขีดเนี้ย มันอยู่ที่
คำว่าสองทางก็คือ
เท่าไหร่ ตรงนี้ใช่ไหมครับหกสิบแปดใช่ไหมครับ
มันจะมีสามขาที่เป็นหน้า contact
หกสิบแปด
สภาวะปกติ
ใช่ไหม
แบบเนี้ยมันจะมีอยู่คู่หนึ่งต่อกันอยู่
หกสิบแปด
แต่ถ้าเกิดสนามแม่เหล็กในขดลวดเมื่อไหร่
แล้วดูเลขนี้คือเลข ห้า
เราป้อนไฟเข้าไปเมื่อไหร่ป้อนกาวเข้าไปเมื่อไหร่
หกสิบแปดบวกห้าเป็น
มันจะไปแตกกับอีกคู่อีกข้างหนึ่ง
เป็น
หรือสมัยก่อนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะเรียกเหมือนกันไหมแถวบ้านผมจะเป็นรีเลย์ตาปู
เจ็ดสิบสามพอแหมคนเราเองนี่ให้เยอะนะ เจ็ดสิบสามหน่วยเป็นตัวนี้เลข
รีเลย์ตาปูก็คือมันจะ
อักษรคือ
อ่ามีทั้งเอ็น
นิวตันเมตร
ซีถ้าเป็นเชิง
จบ นะครับแต่ส่วนมากเขาจะไปเที่ยวเราเขาหยิบมาปุ๊บเขาก็จะให้เราเลขศูนย์ตรงๆ
เชิงเชิงไฟฟ้า เอ็นโอเอ็นซี แล้วก็ขากลางของมันที่เราเรียกว่าขั้วสามสิบของบอสเนี่ยมันคือขาคอม
ก็อ่านง่ายขึ้น
ซีโอเอ็ม
ถูกต้องใช่ครับอ่า
นะมันคือขาคอมก็คือเป็นตัว โยกสลับหาเองโดยใช้อำนาจแม่เหล็ก อำนาจแม่เหล็กเนี่ยก็คือสองขั้วนี้ นะ
คือคือวัดแล้วมันจะขึ้นความต้านทานถูกไหมครับ
มันจะขึ้นความต้านทานถ้าเป็นมัลติมิเตอร์เป็นดิจิตอลมันมันจะเป็นตัวเลข
มันก็ยังปี๊บปี๊บอยู่
นะครับมันจะเป็นตัวเลขนะครับมันจะเป็นตัวเลขขึ้นเท่าไหร่ก็แล้วแต่ความยาวของขดลวด
มีก้อนไหม
เห็นนะมันจะเป็นตัวเลข
ไม่มีหายไปไหนเนี่ย
นะครับ
เอาหาย
มันจะเป็นตัวเลข อ่าแล้วก็
หายหมด
ถ้าเป็นหน้า contact พอเราวัดสองขานี้เจอปุ๊บเอาไฟป้อนดูมันจะเกิดสนามแม่เหล็ก เสียงที่ดังที่เกิดขึ้นคือหน้า contact มันกระแทกกัน นะครับเราก็มาวัดอีกโดยใช้มิเตอร์ วัดจะใช้เสียงก็ได้ใช้ความต่อเนื่องก็ได้ว่าคู่ไหนมันถึงกันอยู่ นะครับว่าคู่ไหนมันถึงกันตอนนี้มันจะมีอยู่คู่หนึ่งถึงกันอยู่ นะครับมีอยู่คู่ถึงกันอยู่ อันนี้พังไปแล้วมั้งตัวนี้ นะครับ แต่วันนี้อ่าเนี่ยนะมันจะถึงกันอยู่
อืมอืม
แต่ถ้าเราป้อนไฟเข้าไปปุ๊บมันจะไม่ถึงกันแล้ว
คู่หนึ่ง อีกคู่จะทำงานแทน
มันจะย้ายมาเป็นคู่นี้แทน ตัดเส้นนี้ทิ้งสังเกตว่ารีเลย์บางรุ่นเนี่ยนะครับรีเลย์บางรุ่นเนี่ยขากลางมันจะไม่มีซึ่งขามันลักษณะใกล้เคียงกันเห็นไหม ขากลางตรงนี้มันจะไม่มีขากลางตัวนี้มันคือ เอ็น ซี รีเลย์ปกติมันจะไม่มีมันจะมีแต่
ไม่ต้องแรงขอแรงนุ่มๆมา
ขา COM กับ เอ็นโอหรือ
ยกของนิดนึง
ถ้าเป็นรีเลย์บอสก็คือขั้ว สามสิบ กับแปดสิบเจ็ด ในนี้มันจะมี แปดสิบเจ็ด เอ ติดมาด้วย ถ้าเป็นรีเลย์บอสนะ ถ้าเป็นรีเลย์บอส แปดสิบเจ็ด เอ มันคือมันต่อกันอยู่กับสามสิบ ต่อตลอดเวลากับสามสิบ
เดี๋ยวช่วยยกเกียร์นี้ออก
มันจะต่อกับแปดสิบเจ็ดธรรมดา
เดี๋ยวต้องใช้ถาดตัวนี้
ก็ต่อเมื่อขดลวด
เออ ยกเกียร์ลงมาพื้น
เกิดสนามแม่เหล็กก่อน
น้ำหนัก
มันถึงจะต่อ นี่เวลาเราวัดเนี่ย
ยกผมจะดึงถาดออก
เชิงทฤษฎีเนี่ยคือเราวัดหาขดลวดให้เจอก่อนพอเจอขดลวดปุ๊บเราป้อนไฟ
ปึ๊บ เอาโอเค เอาวางพื้นกัน
ขดลวดมีข้อแม้เดียวนะ
เอา น้ำมันเท
ขดลวดมีข้อแม้เดียวต้อง
แล้วก็เอาถาดไปที่เครื่อง
ไม่เป็นศูนย์โอห์ม
ทดสอบดู
ต้องมีความต้านทาน
ต้องมีความต้านทานต้องไม่เป็นศูนย์โอห์มถ้าเราวัดแล้วเจอเป็นศูนย์โอห์ม ถ้าเข็มมัลติมิเตอร์ฟาดเต็มศูนย์ตรงนี้เนี่ยอันนั้นไม่ใช่ขดลวดมันคือหน้า contact ที่ต่อกันอยู่ ที่ต่อกันอยู่หรือถ้าเราใช้เสียง นะครับแบบนี้คือหน้า contact ต่อกันอยู่เสียงจะดัง ถ้าเราไปวัดเจอ ขดลวดมันต้อง ไม่ดังแต่ตัวเลขต้องเป็นไง อ่าตัวเลขต้องขึ้นแต่ต้องไม่เป็น ศูนย์ ต้องไม่เป็นศูนย์ถ้าเป็นศูนย์มันคือ ไม่ใช่ช็อตครับมันอาจจะเป็นหน้า contact ที่ มันต่อกันอยู่ แบบนี้ นี่คือหน้า contact ที่มันต่อกันอยู่ นะครับ ถ้าเราวัดแบบนี้ปุ๊บ เอาเห็นเป็นตัวเลขขึ้นเอาเชียวบวกลบป้อนช็อตปัดเลย
ฮะ
หรือสังเกตง่ายๆรีเลย์เนี่ยเขาพยายามแบ่งโซน
ไม่พอเหมือนกันมันยังไม่ติด
ด้วยสีของขา
อ่ะลองพ่วงดู
ว่าขาที่เป็นขดลวดเนี่ยเขาอาจจะเป็นสีชุบซิงค์
ลองดู
สีขาว
ไม่พอ
ที่เป็นหน้า contact เขาจะให้เป็นทองแดง นะครับสังเกตง่ายๆรีเลย์แต่ละตัวเนี่ยสีมันจะไม่ซ้ำกัน
ลองพ่วงดูเดี๋ยวผมหาเครื่องมือแป๊บนึง
มันจะจับเป็นคู่อยู่ ขาที่เป็นทองแดงก็คือเอาไว้ใช้งานเอาไว้สำหรับกระแสไฟ วิ่งผ่านไปหาโหลด ไปหาโหลดโหลดในนี้ในที่นี้ก็คือมอเตอร์ต่างๆขดลวดที่เป็นหลอดไฟอะไรพวกนี้ที่กินกระแสไฟครับเราเรียกว่าโหลด ส่วนขดลวดของมันเองเนี่ยมันก็คือโหลดนี่แหละแต่มันกินกระแสน้อย
ผมรบกวน
กินไม่ถึง
แกะไหมผม
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แอมป์ นะครับหน้าที่หลักของมันก็คือลดภาระให้กับ สวิตช์ ลดภาระให้กับสวิตช์ นะครับแต่รถรุ่นใหม่ๆบางตัวออกมาก็ไม่ใช้รีเลย์ก็มีรถรุ่นใหม่นะ เพราะมันทำให้สวิตช์เปลี่ยนง่ายอย่างเช่น สวิตช์ไฟหรี่ไฟหน้า Vios หรือ Vigo จะยกเลิกรีเลย์ ทำลักษณะเดียวกับนิสสัน ให้เปลี่ยนสวิตช์ได้ง่าย ถ้าเปลี่ยนสวิตช์ง่าย เขาจะไม่ใช้รีเลย์ ไม่ต้องไปตกใจนะครับว่าทำไมไฟหน้ารุ่นนี้ไม่มีรีเลย์ ทำไมสวิตช์ไฟหน้ารุ่นนี้หรือว่าสวิตช์ไฟหรี่รุ่นนี้มันพังบ่อย เพราะ ลูกค้าไปดัดแปลงระบบไฟเขา ไปเพิ่มวัตต์สูงไปเพิ่มไฟนู่นไฟนี่จนทำให้สวิตช์พังไว โดยเฉพาะ Vios ตระกูลปี สองพันสิบ สองพันสิบสอง สิบสาม เนี่ย สวิตช์ไฟหน้าเปลี่ยนง่ายมากเลย สาเหตุที่ทำให้เปลี่ยนง่ายคือมันไม่มีรีเลย์ ยกเลิกไปแล้ว นะครับวีโก้นี่ไม่มีรีเลย์ไฟหน้านะครับแต่หลายคนที่มาสอบ ชักรีเลย์มาตรวจ ซึ่งมันไม่ใช่รีเลย์ไฟหน้า นะครับ รถหลายๆรุ่นออกแบบมาเปลี่ยนสวิตช์ง่ายจะไม่มีรีเลย์รุ่นไหนเปลี่ยนสวิตช์ยากมีรีเลย์หรือรีเลย์ก็ไม่มีแล้วไปใช้กล่อง บี ซี เอ็ม แทน อย่างเช่น Navara อย่างเช่น Honda City Accord ไม่มีรีเลย์ไฟหน้า ใช้ บี ซี เอ็ม เปิดเลยสตาร์ทก็ไม่มีรีเลย์ใช้ บี ซี เอ็ม สตาร์ทตระกูลนิสสัน ที่เราเรียกว่ากล่องควบคุมตัวถัง นะครับกล่องควบคุมตัวถัง ยังไม่พร้อมใช่ไหม
อาจารย์ขานี้เขาเรียกยังไง
โดยส่วนใหญ่แล้ว ชื่อขามันเนี่ยมันจะอยู่ในคู่มือซ่อมไฟฟ้าตัวถังของรถรุ่นรุ่นนั้นๆอย่างเช่นโตต้าเนี่ย ขาขดลวดก็คือขาหนึ่งขาสอง ขาหนึ่งขาสอง นะครับขาหนึ่งขาสองแต่ถ้าเป็นรีเลย์บอส เขาจะให้ตัวเลขติดตัวตัวรีเลย์มาอันนั้นคือมาตรฐานของเขาอย่างเงี้ยใกล้เคียงรีเลย์บอสแต่อันนี้มันเป็นของ ดี แม็ก นะครับไอ้ขาที่อยู่แนวเนี้ยที่เป็นทองแดงมันคือขาสามสิบ เหมือนในตัวหลักสูตรมอเตอร์สตาร์ทนะครับขั้วสตาร์ท เอส ที มันคือขั้ว ห้าสิบ ไฟแช่น็อตเบอร์สิบสองยึดขั้วสามสิบ อะไรประมาณนี้ขั้วสตาร์ทเป็นขั้ว C นั่นคือชื่อแต่ละบริษัทเรียกอย่างเช่นบอสเนี่ยก็จะให้ มาตรฐานชื่อขั้วรีเลย์มา แปดเจ็ด เอ ไหม แปดห้าแปดหก มันคือขดลวด นะครับ บางทีบางคนไม่รู้ไปเจอรีเลย์ในรถ บี เอ็ม เห็นลักษณะเนี้ยคู่เนี้ยขาวๆเนี่ยมันน่าจะเป็นแปดห้าแปดหกผิด แปดห้าแปดหกมันอยู่กันอย่างเงี้ย นะครับ เป็นแปดเจ็ด ของบอสปกติกับแปดห้า ของบอสปกติต้องดูให้ดีหรือทางที่ดีใช้มัลติมิเตอร์วัด อันไหนคือขดลวด อันไหนคือหน้า contact นะครับข้อแม้ของหน้า contact คือต้องเป็นศูนย์กับ infinity เท่านั้น infinity คือเข็มไม่ขึ้นแบบนี้เวลาวัดเข็มต้องไม่ขึ้นต้องอยู่ infinity แต่ถ้ามันต่อกันอยู่มันต้องเป็นศูนย์ มีข้อแม้เดียว หน้า contact นะ ต้อง infinity หรือศูนย์โอห์มขดลวดห้ามเป็น infinity กับศูนย์ มันจะ แปรผกผันกับหน้า contact ต้องเป็นตัวเลขต้องเป็นร้อยโอห์มต้องเป็นสามสิบโอห์มต้องเป็น หนึ่ง เค ต้องเป็นห้าร้อยโอห์มได้หมดขดลวด แล้วแต่ชนิดของรีเลย์แล้วแต่ความยาวของสายไฟที่มาพันเป็นขดลวดไง ขดลวดยิ่งยาวค่าความต้านทานยิ่งสูง และบางคนเลือกใช้รีเลย์ผิด เห็นพัดลมตัวเริ่มเทิมเลยพัดลมวอลโว่ชอบมาใส่รถซิ่งกันเพราะล่อรีเลย์สตาร์ทของ ตลาดที่เป็นรีเลย์เหล็กทั่วไปเอามาใส่หรือรีเลย์สตาร์ทของพวกตระกูลสามห่วงที่เป็นตัวพลาสติกสีขาว หน้า contact มันใหญ่นะครับ ทนกระแสได้ดีเพราะว่ามอเตอร์สตาร์ทเวลาทำงานเป็นเป็นร้อยแอมป์ สองเท่าสามเท่าของแบตเตอรี่อ่ะเวลามันกินกระแสอ่ะแต่มันกินเป็นไง แป๊บเดียว ไม่เกินสามวิคุณต้องหยุดสตาร์ท บางคนเอารีเลย์ตระกูลเนี้ยผมผมก็โดนเหมือนกัน ไปคุมพัดลมซึ่งพัดลมมันทำงานยาว อาจจะห้านาทีสามนาทีเกิดอะไรขึ้นครับ ขดลวดมันจะ ร้อนเกิน รีเลย์มันจะเหี่ยวเลย เพราะเคสของมันเป็นพลาสติก เหี่ยวเหี่ยวเพราะว่าขดลวดมันร้อนไป มันออกแบบดีไซน์มาคือให้ ทำงานแป๊บเดียว ผมเอาไปใช้แล้ว ให้มันทำงานแป๊บเดียว นะครับการ
โปรดติดตามตอนต่อไป ชมรมรวมช่างด้วยใจ พัฒนาศักยภาพคน พัฒนาช่างฝีมือทั่วประเทศ ต้องขอขอบคุณ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี